ผมชื่ออินทร นันทสมบูรณ์นะครับ อายุ 66 ปี
ไก่ไม่ขันตะวันก็ขึ้นได้ เคยฟังหรือยัง
ประพันธ์นะครับนามสกุลวิริยภาพเป็นคนแม่สะเรียงโดยกำเนิดอายุ 67 ปี
ละอ่อนรุ่นใหม่เนี่ยก็มีศักยภาพ
ออกว่าเนี่ยมันเป็นภาษาไทยใหญ่เนาะออกพรรษาสองคนเนี่ยเป็นเปื้อนกันมาตั้งแต่น้อยๆละ
ของสังกัดรัฐบาล อันนี้วัยรุ่นครับ อินทร นันทสมบูรณ์โอ้ย
เป็นคนแม่สะเรียงโดยกำเนิดป้อเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยของพม่าป้อนี่มาจากพม่านะครับเมืองตองยีแม่เนี่ยเป็นไทยใหญ่แม่เป็นคนที่นี่นะครับผมก็ลูกครึ่งเอาชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับก็ไปวิ่งมาหลายๆที่กุตี้อะที่เปิ้นวิ่งแต่ว่า ไม่ได้วิ่งมาเมินละ ซ้อมได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งทุกครั้งจะวิ่งประมาณ10 กิโลแต่วันนี้วิ่ง5 กิโลเพื่อออกกำลังกายแต่ก็วิ่งสบายสบายชิวๆครับ กว่าแลกมคือไปดูโคมเป็นภาษาไทยใหญ่ ไปดูโคมซึ่งมีโคมติดตามถนนต่างๆแล้วก็เปิ้นจะจัดการเดินวิ่งการกุศล ก็มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนเนาะก็เรียนอยู่ที่บ้านนี่ละจนจบมศ.3แล้วก็ไปเรียนต่อที่เชียงใหม่จนจบก็มาทำงานที่แม่สะเรียงเนี่ยก็ไปเป็นครูอยู่ครูบ้านนอกครับ
ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะลุงพันธ์เริ่มแรกเนี่ยมาเป็นครู กับก่อนที่เป็นของครูจัตวาอันดับสอง บรรจุแต่นี่นะบรรจุแต่นี่เงินเดือน1,080 บาท เมื่อปี 2518ทำงานปีแรกก็ได้2ขั้นเลย
เฮาสองคนเป็นเปื้อนกันมาตั้งแต่น้อยๆละเนาะเราอู้ถึงว่าตั้งแต่ระดับประถมครับเรียนมัธยมด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันแต่ก่อนที่ผมตัวน้อยครับผมก็มันใหญ่ตอนหลังนี่แบบ <laughs> ตอนที่ออกกำลังกายเล่นเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์อินทร์เนี่ยเก่งในเรื่องทักษะวิชาการผมพอจะมีทักษะชีวิตเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่จะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิตแล้วก็ทักษะอาชีพ มันถึงจะอยู่อย่างสมบูรณ์
เจอกันตั้งแต่สมัยนั้นละ แล้วก็ไปเฮียนวิทยาลัยครูเนาะ เฮียนตวยกั๋นเสร็จแล้วก็มาทำงานตวยกั๋นแถม มันเป๋นกู้สนิท เป๋นไปตี้ไหนก็ไปตวยกั๋น จะหันหน้าสองคนเนี่ย บ่ว่าเรื่องงานวิชาการเรื่องอย่างนี้นี่นะ
แต่แต๊ๆ แล้วนี่ก๋านทำงานเนี่ยมันจะต้องสอดประสาน มันเหมือนจิ๊กซอว์ ภาพจะสวยเนี่ยมันต้องเข้าหื้อมันถูกเหลี่ยมถูกมุม จริงแล้ววิทยาลัยชุมชนเนี่ย ภารกิจวิทยาลัยชุมชนแต๊ๆ เนี่ยมันมีอยู่ 3-4 ภารกิจ อย่างเช่น หนึ่ง ก็คือจัดการเรียนการสอนในระดับอนุปริญญา แล้วก็ทักษะอาชีพคือเป๋นชอร์ตคอร์สตวย อันตี้สองก็คืองานวิจัย ส่งเสริมงานวิจัยในชุมชน เฮาก็มีงานวิจัย อย่างเช่น ทำเรื่องของประเพณีที่โดดเด่นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอแม่สะเรียง
แต่ต๋อนนั้นฮู้สึกว่าตั๋วเก่ามีไฟตี้อยากจะไปจ้วย เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ย ละอ่อนบ้านเฮามันขาดโอกาสทางการศึกษา พอดีตางวิทยาลัยชุมชนมาเปิดเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าโปรแกรมปกครองส่วนท้องถิ่น คนบนดอย คนอะหยังเนี่ย ละอ่อนตี้อยู่ศูนย์เด็ก เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาปฐมวัยตวย ละอ่อนก็มีโอกาสเข้ามาพัฒนามาเฮียน จากตี้เขาจบ ม.6 บ่ฮู้อะหยังเงี้ยเนาะ ก็ได้มีก๋านพัฒนาขึ้น แล้วเฮาไปหันเนาะ อยากตี้จะต้องพัฒนาบ้านเฮา เฮาไปหันบ้านเฮา บ่ว่าบนดอย บ่ว่าเฮาไปหลายๆ ตี้มานะ เอ๊ะ ก็อู้กับอาจ๋ารย์ประพันธ์ว่า เอาอี้บ่ อาจ๋ารย์ประพันธ์อยู่วิทยาลัยชุมชน ทำเรื่องการศึกษา แล้วส่วนนึ่งเนี่ย เรื่องของท้องถิ่นเนี่ย ซึ่งก่ำลังมีบทบาทขึ้นมาเรื่อยๆ บ่ว่างบประมาณเรื่องอะหยังต่างๆ เนี่ย เอาหื้อผมไปอยู่ในส่วนหั้น เฮาแบ่งหน้าตี้กั๋นทำ ส่งอาจ๋ารย์อินทร์ไปเป๋นรองนายก
ในอดีตนะเจ้าเนาะ อดีตตั้งแต่ปี๋ 50 มาจ๋นเถิง 63 เนี่ย เฮาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่านักศึกษาเฮาส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สูง เขาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ลงมาเฮียนเอี้ยเจ้า ในช่วงตี้ละอ่อนจะจบเนี่ย มีก๋านฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ใจ๊ก๋านทำงานในชุมชนแบบ PDCA นะเจ้าเนาะ P ตี้เฮาจับต้องได้คือก๋านวางแผนเป๋นจาใด D เวลาเฮาดูเนาะ เฮาเยียะจาใดหื้อมันจับต้องได้จริงเยียะเจ้า C ลอ เฮาเฮียนฮู้มาว่า C มันคือเช็คเนาะ ตรวจสอบ แล้วเฮาตรวจสอบจาใด ถ้าเฮาไปจัดเวที อาจ๋ารย์ประพันธ์ก็จะเหมือนกับปาลงไป หื้อคอมเมนต์ หื้อฝึกอู้ ต๋อนนั้นมาใหม่ๆ นะเจ้าเนาะ ก็บ่ฮู้จะอู้หยัง จะคอมเมนต์นักศึกษาจาใดอย่างเงี้ย พอลงบ่อย ลงบ่อย ลงบ่อยก็จะเรียนรู้นะเจ้า ตี้สำคัญแหมตั๋วนึ่งก็คือ A ตี้แกพยายามจะหื้อปรับปรุงอย่างเงี้ยนะเจ้า ก็มี Act เจ้า แล้วก็บริบทต่อมาตี้เฮาได้ปรับมาเป๋นสถาบันอุดมศึกษา คือเฮาต้องทำวิจัย เริ่มแรกเนี่ยเฮามีงานวิจัยตั้งแต่ปี๋ 51 ตี้พื้นที่ลานวัฒนธรรมตี้วัดจองสูง ตี้เฮาฮับผิดชอบมา 10 กว่าปี๋หั้น ก็ได้ใจ๊ PDCA เนี่ยทำงานกับชุมชน ปรับปรุงแต่ละปี๋ แต่ละปี๋ แต่ละปี๋ เหมือนมันเป๋นวงจรคุณภาพตี้จับต้องได้แต๊ จากอาจ๋ารย์ประพันธ์อู้ แล้วก็ปาเฮาลงไปทำเนี่ยเจ้า แล้วมันเหมือนขับเคลื่อนตลอดเวลา มันก็เลยมีเหมือนกับแรงที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ เป็นเกลียวเข้ามาเอี้ยเจ้า โจทย์ที่เฮาได้มาแต่ละปี ด้วยความที่เฮาทำงานตามเขาฮ้องนโยบายนะเจ้าเนาะ ตามนโยบายเปิ้น อย่างช่วง 3 ปีนี้ก็มีเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยเจ้า แก้ปัญหาความยากจนนี่ของแม่ฮ่องสอนเฮาคิดถึงเรื่องระบบการนำข้อมูลตี้มันมีคุณภาพมาใจ๊ก่อน เพราะว่าความยากจนของเฮาบ่ได้มีแค่เรื่องเงิน เรื่องทรัพยากรกายภาพชีวภาพ เรื่องน้ำ จาวบ้านบางตี้เวลาละอ่อนลงไปเก็บข้อมูล เฮาก็จะเห็นว่าเปิ้นยังต้องไปตักน้ำห้วยมากิ๋นเนี่ย เอาแกลลอนนมนะเจ้า ไปตักเอาแกลลอนนมหั้นก็แบบขุ่นเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะเจ้า
ความแตกต่างเรื่องของคุณภาพ ละอ่อนบนดอยเนี่ย คุณภาพมันก็จะแย่แหละ ตรงลุ่มหน้อยหนึ่ง แต่หน้าที่ของเขาคือจะต้องไปยกคุณภาพที่มันแย่ ลุงพันธุ์เคยเปรียบโรงเรียนเหมือนเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำบนดอยเนี่ย ชั้นกรองมันเนี่ยจะต้องมีถี่หน่อยหนึ่ง เพราะน้ำที่มันเข้านี่มันขุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกรองเพื่อออกมาให้มันได้ใสมาตรฐาน คนที่เป็นครูบนดอย เป็นครูชนบทแล้วสามารถที่จะพัฒนาละอ่อนให้มีคุณภาพ มันคือสุดยอด เฮาก็หื้อกำลังใจกัน
ผูกโยงไปถึงเรื่องของเรื่องราวในอดีตอย่างเงี้ยนะเจ้า
ไก่ไม่ขันตะวันก็ขึ้นได้ เคยฟังหรือยัง มันบอกว่าในอดีตกาลเนี่ย มันมีไก่อยู่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวเนี้ยเป็นไก่ตัวผู้ พอตื่นมาตี 4 เนี่ย แกจะเดินขึ้นไปบนดอย เดิน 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 พอไปถึงบนดอยปุ๊บเนี่ย แกก็จะขัน เอ๊ก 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 สักบึดหนึ่งเนี่ย ตะวันก็ขึ้น แล้วแกก็จะลงดอยมา แกจะทำอย่างเงี้ย ชั่วนาตาปี ทำ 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 จนกระทั่งแกแก่แล้ว ลูกแกก็บอกว่า ป้อ บ่ขึ้นไปก็ได้แล้วเหรอ ป้อแก่แล้วป้อจะขึ้นไปหยังแถม โอ้ บ่ขึ้นบ่ได้ ถ้าป้อบ่ขึ้นเนี่ย ตะวันมันจะขึ้นได้อย่างใด ป้อ ป้อแก่แล้วนะ หื้อตั๋วอื่นไปขันก็ได้เหรอ บ่ได้ ป้อเนี่ยต้องขัน เปิ้นก็เข้าใจว่าถ้าเปิ้นบ่ขันแล้วไก่ตั๋วนี้บ่ขัน ตะวันก็บ่ขึ้น จนกระทั่งวันนึ่งเนี่ย ก็ต้องด้วยความแก่ก็เดิน เดิน เดิน เดินขึ้นเขาเนี่ย บ่ตันถึงยอดเขาสักก็ขาดใจตายตรงตี้ก๋างเขาเนี่ย เสร็จแล้วสักพักนึ่งตะวันก็ขึ้น เนี่ยจะชี้หันว่าไก่ไม่ขันตะวันก็ขึ้นได้ บ่ใจ้ว่าบ่มีเฮาแล้วคนอื่นทำบ่ได้ บ่ใจ้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันถึงเวลาตี้เฮาจะต้องหยุด เวลาตี้เฮาจะต้องเปลี่ยน เวลาตี้ต้องผ่องถ่าย มันก็ต้องเป๋นไปต๋าม เกิดขึ้นคงอยู่แล้วก็ดับไป ก็ต้องส่งต่อกั๋นอีก
พออู้เรื่องสังคมปัจจุบัน แกก็พยายามยอมฮับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเนาะ อย่างของวิทยาลัยชุมชนเฮาก็จะมีละอ่อนตี้จบใหม่ตี้เข้ามาฮับทุน มันก็จะมีปัญหาอย่างเยอะแยะมากมายเลย แกก็พยายามจะทำความเข้าใจอะเจ้า
ละอ่อนรุ่นใหม่เนี่ย เปิ้นก็มีศักยภาพ มีกระบวนและวิธีการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์ ซึ่งกระบวนการมันอาจจะต่างกับเฮา แต่มันมีเป้าหมายเดียวกั๋นเพื่อความสำเร็จของงาน
อาจารย์ประพันธ์ก็จะเป๋นบุคลิกแบบขี่รถเครื่องเอี้ยเจ้า ถ้าสมมุติว่าต้องไปดอยตวยกั๋นเนาะ เอารถเครื่องไปกั๋นคนละคันเอี้ยเจ้า แล้วก็บางอย่างเนาะเจ้าเนาะ อย่างเช่น ถ้าบ่มีตังค์ <laughs> แกก็จะซัพพอร์ตหื้อ เอาหื้อ เอี้ยเจ้า จ่ายไปก่อน เอี้ยเจ้า
สอง สาม สี่ ห้า ห้า มะเขือเทศมีห้าลูก
ปัจจุบันนี้ยาก๋านอยู่ตี้ศูนย์คนพิการนะเจ้า ตี้แม่สะเรียงบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
ห้า ไอ้ทาบเขียนหมายเลข 5 ตรงนี้ลูก เขียนเหมือนบนกระดานที่วี่เขียนให้นะ ห้าบนกระดานเหมือนวี่เขียนนะลูกเนอะ
ก๋านเฮียนตี้วิทยาลัยชุมชนน่ะ มันประหยัดค่าใช้จ่าย ทั้งก๋านเดินทาง ทั้งก้าเทอม ก็จะจ้วยในเรื่องของก๋านเฮียนต่อในระดับปริญญาตรี ได้เฮียนกับครูในหลายๆ ท่านเนาะ แล้วก็ได้เจออาจ๋ารย์ประพันธ์ตวย ถ้าเวลาทำกิจกรรมอะหยังของวิทยาลัยชุมชนนี่คือจะเห็นอาจ๋ารย์ประพันธ์ตลอดเลย <laughs> บ่ว่าจะเป๋นก๋านประถมนิเทศ ก๋านประชุม หรือก๋านจัดกิจกรรมวันไหว้ครูต่างๆ ของวิทยาลัยชุมชน อาจ๋ารย์ประพันธ์ก็จะมาเข้าร่วมแล้วก็พูดคุยกับละอ่อนอย่างเป๋นกั๋นเองตลอดเลยเจ้า กิจกรรมตี้ได้ทำกับอาจ๋ารย์นี่ก็คือจะเป๋นกิจกรรมออกหว่าค่ะ ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องก๋านทำโคมเนี่ยค่ะ
อันนี้เปิ้นจะฮ้องว่าโกมเงี้ยว จริงๆ แล้วบ้านเฮาฮ้องโกม 16 แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย โกม 16 เนี่ย เปิ้นก็เอากระดาษสาเนี่ยเอามาติดสีขาว แล้วเปิ้นก็จะต้องลายใส่ จากหั้นมาจากกระดาษสาแล้วก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป๋นกระดาษว่าว เริ่มมีสีมีแสงขึ้นมา ทีนี้พอใจ๊มันเมินละ ผมก็เป๋นละอ่อน ผมก็หันโกมมันนั่นนะ แต่พอมาวิทยาลัยชุมชนเข้ามาทำเนี่ย เจอปัญหาก็คือว่าถ้าช่วงออกหว่าเนี่ย ฝน พอฝนตกเนี่ย อาจารย์จะทำยังไงคะ อาจารย์จะทำยังไง จนในที่สุดเขาก็เอาถุงพลาสติกนะมาตัดก้น แล้วเขาเอาสวมลงนี่ มันก็บ่โดนฝน แต่ปัญหาโตยมาละ กระดาษบ่เป๋นหยัง มันหุ้มได้ ปัญหาก็คือเวลาเปิดไฟบ่ออกหำอะ พลาสติกไปคลุมมันไว้แถม เอ๊ะ พอปี๋รุ่งขึ้นแล้วทำยังไง จนในที่สุดมีคนก็เสนอไอ้หมู่นักศึกษา เอาผ้าไหมครับอาจารย์ ผ้านี่มันจะแห้งเนี่ย อ้าว ลองดู ก็ในที่สุดก็คือจากเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป๋นผ้า ผ้านี่ก็ไปค้นไปหากั๋น จนกระทั่งได้ผ้าตี้มันบางๆ เอามา พอผ้าเนี่ย พอฝนตกมันก็เปียะ พอแดดออกมันก็แห้ง เขาก็ลองหลายอย่างอะ จนกระทั่งมาตี้โกม 16 ตี้ใจ๊ผ้า เพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะสูงครับ 16 ตรงตี้กรอบสี่เหลี่ยมนี่นะ กรอบสี่เหลี่ยมมันจะใจ๊ 16 อัน ใจ๊โครงมามัดกั๋น ละอ่อนผมเนี่ยทำได้ทุกคน ถ้าจั๊น ป.6 จะทำได้ละ ป.1 ก็จะทำตุง เปิ้นจะมี เปิ้นฮ้องว่าหลักสูตรท้องถิ่นของเปิ้นอะ การทำโคม คือการตี้ปลูกฝังเรื่องความตระหนักในเรื่องของการรักวัฒนธรรม อันที่สอง เรื่องของการลงมือทำงาน การวางแผนในการทำงานร่วมกันเนี่ย ความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน และความภาคภูมิใจในผลงาน
ผมต้องยอมรับว่าทักษะชีวิตของอันเปื้อนผมคนนี้นะ เยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะเรื่องตี้เปิ้นชอบ เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องอย่างต่างๆ เปิ้นเป๋นคนตี้ ต้องการที่จะฟื้นฟูอย่างดีๆ ที่อยู่แม่สะเรียงของเราเป็นคนต้นคิด เป็นคนต้นแบบที่รวมกลุ่มรวมอย่างต่างๆ จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
โดยเฉพาะประเพณีออกว่าเนี่ยเป็นประเพณีที่โดดเด่น ของอำเภอแม่สะเรียง เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าประเพณีที่โดดเด่นเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ที่ที่อื่นบ่มี แล้วเฮามี
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยได้ยินคำว่าออกว่า ออกว่านี่บ่เข้าใจ มันคืออย่าง มันน่าจะใช้คำว่าออกปะสา กำเมืองกะต้องกำเมืองหรือออกพรรษาคือมันเหมือนกับไอ้สากลทั่วไปประเทศไทยปัจจัยคำนี้ เฮ้เฮาก็มากึดกันนะว่าเฮ้ออกว่าเนี่ยมันบ้านเมืองเฮาเนี่ยมันเป็นไทยใหญ่เนาะ แล้วไทยใหญ่เนี่ยมันเวลาอู้กันนะว่าออกว่าออกว่าออกภาษาคือความหมายคือออกภาษานะ ออกว่าเนี่ยมันเป็นภาษาไทยใหญ่เนาะว่าเนี่ยมาจากคำว่าวสาซึ่งมาจากคำว่าวสันต์ซึ่งเป็นการออกจากฤดูฝนนั่นก็คือออกพรรษานั่นแหละแต่ที่แม่สะเรียงเนี่ยมันจะแปลกที่ว่าเขาจะจัด3วันเนาะของเขาจะมีวันดา1วันวันที่เตรียมต้อนรับพุทธเจ้าก็จะประดับประดาหน้าบ้านแล้ววันที่2นี่ก็จะเป็นวันที่วันจริงวันออกพรรษาเนาะแต่ก็จะมีการตักบาตรเหมือนกันแล้ววันที่3เนี่ยเปิ้นฮ้องว่ามีการแห่เทียนเหง
เทียนเหงหรือว่าเทียนพันเล่มนี่เป็นภาษาไทยใหญ่ เหงนี่แปลว่า 1,000 ถวายเทียนพันเล่มเป็นพุทธบูชา อันเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ที่มีมาแต่โบราณ
เทียนเหงคำว่าเหงหมายถึงเทียนพันเล่มเป็นภาษาไทยใหญ่ ทีนี้คนทำเทียนเหงนี่ถ้าตามความเชื่อเนาะว่าความเชื่อใครทำเนี่ยมันก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเก่าจะต้องทำ3 ปีติดกันแล้วจะได้อานิสงส์สูงอันนี้คือที่มาของคนเขาว่าเทียนเหงคือเทียนพันเล่มเนาะ
ซึ่งถือคติจากความเชื่อที่ว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันแรม1 ค่ำเดือน 11พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์เหล่าชาวบ้านชาวเมืองที่รู้ข่าวก็พากันมาคอยต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันแรม1 ค่ำ เหล่าบรรดาเทวบุตรเทวดาหรือสัตว์ป่าหิมพานต์ต่างๆต่างก็ออกมาร่ายมารำมาแสดง การฟ้อนการรำอะไรอย่างต่างๆการบันเทิงรื่นเริงต่างๆชาวไทยใหญ่ก็เลยถือคติอันนั้นเอามาทำเป็นงานทำบุญตานเทียนเหงหรือว่าเทียนพันเล่มพันเล่มเนี่ยก็จะมีเทียนไข 1,000 เล่มกรวยดอกไม้ 1,000 กรวยอย่างที่เราเห็นนี่กำลังแต่งกำลังดากำลังทำช่วยกันนี่ให้ครบ 1,000 ตามจำนวนจะมีข้าวตอกดอกไม้การได้บูชาซึ่งพระรัตนตรัยนี่คือเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าเกิดมาชาติหน้าจะได้มีรูปร่างที่งามสวยงามให้งามหมดดอกไม้ชาวบ้านเขาจะเอาดอกไม้จากสวนจากในบ้านเอามารวมกันที่วัดเป็นภาษาชาวบ้านก็เอามาหอมกันต่างคนก็จ้างช่วยกันทำให้มันครบ 1,000 มันเป็นประเพณีที่สืบมาแต่โบราณเราได้ทำอยู่ทุกๆปี เพื่อเป็นการรักษา แล้วก็สืบสานประเพณีของเก่าของเดิม
เป็นกิจกรรมของคนแม่สะเรียงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถมารับชมได้จากที่อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญของอำเภออะค่ะ
ถ้าหากว่าเฮาบะช่วยกันดูแลวัฒนธรรม สมบัติทางวัฒนธรรม ต้นทุนวัฒนธรรมตัวเนี้ยในสุดมันก็จะหายไปเฮาก็เลยเริ่มทำมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ภูมิใจ ผมชอบคำสอนของคริสเตียนที่บอกว่าจงช่วยตัวท่านเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยท่านเฮาก็เอาหลักคิดตัวเนี้ยมา ก็เริ่มทำออกว่าเนี่ยโดยช่วยตัวเองมาตลอด 1 ปี 2 ปี 3 ปีนำเมาเข้ามาก่อนเลย อันเนี้ยผมจะเป็นสปอนเซอร์จะมีลานตรงนี้ตรงนี้เขาบอกไม่เอาครับ เพราะว่าเราเป็นงานวัฒนธรรม เราไม่มีของเมาผมไม่เอา
มันเป็นเรื่องของงานบุญ เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์จะแสน200,000 500,000ก็จ้าง จะมาจัดลานเบียร์จัดอย่างเขาบ่คือจัดเลยตลอด3 วันเขาบ่เอา สำหรับที่ออกว่านี่นะเปิ้นจะประดับประดาด้วยราชวัตร ประทีปโคมไฟ แล้วก็จะมีจองพลาเป็นรูปปราสาทวางไว้ที่ราชวัตรนั่นแหละ แล้วก็จะมีต้นกล้วยต้นอ้อยประดับประดาตัวเวลาถ้าไผ่เดินผ่านไปผ่านมากินได้ ถ้าหมดนี่เปิ้นก็จะเอาไปตาน
จองพลาคือที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จนิวัตมาประทับอยู่ นะท่านก็จะมีกล้วยมีอ้อยมีบะเป้ามีข้าวต้มขนมอย่างที่เป็นถวายให้กับ พระพุทธเจ้า
ราชวัตรไม้ไผ่สารขัดแตะ ราชวัตรคือเขตที่แบ่งระหว่างพระสงฆ์กับคนที่จัดทำบุญตักบาตรอย่างเงี้ยนะและการตักบาตรสมัยตะก้อนนี้นะเปิ้นจะบอกออกนอกเขตราชวัตรพระเปิ้นก็จะเดินที่เลียบราชวัตรมาเขาก็จะอยู่ตรงไหนนะตักบาตร
ราชวัตรเนี่ยเป็นองค์ประกอบของเทศกาลออกวา นะครับประเพณีออกวาเทศกาลออกพรรษา เพราะว่าในการที่เราเปิ้นฮ้องว่าตักบาตรกอง หรือว่าการที่พระมาบิณฑบาตเนี่ยราชวัตรเนี่ยเป็นที่แบ่งเขตการที่มีราชวัตรอยู่หน้าบ้านนั้น แต่เจตนาของราชวัตรนี่ก็เพื่อที่จะกั้นระหว่างฆราวาสกับคฤหัสถ์
ตักบาตรหน้าบ้านเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะได้อานิสงส์เปิ้นจะได้บุญได้กุศลบางทีพระอุปคุตเนี่ยซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าเขาตักตี 4นะเปิ้นอาจจะปลอมตัวมาตักบาตรแล้วไปอยากได้บุญกุศล
ถ้าที่ไหนมีแสงเตียนและมีเกี้ยเปิ้นก็จะไปบิณฑบาตที่ฮั่นในห้วงออกว่าเนี่ย เปิ้นก็จะเดินตามถนน อันนี้ก็คือเรื่องของการตักบาตรกอง
ธรรมดาเนี่ยการตักบาตรนี่เขาบอกว่ามันจะต้องฮื้อหันลายมือก่อนเนาะเปิ้นถึงจะพระเปิ้นถึงจะออกมาบิณฑบาตได้นะ แต่ว่าตี 3ตี 4นี่เดินแล้ว เพราะฉะนั้นมีความเชื่อว่าจะต้องมีพระอุปคุตเนี่ยปลอมมา แต่ไม่รู้เป็นตนไหนเขาก็บอกโหเขาก็ตักไปเรื่อยๆของเขาอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อ ณ วันเนี้ยงานออกหว่าเนี่ยมันติดลมบนไปละ จากวันแรกตี้เฮาไปขอสปอนเซอร์ ไปขออย่างต่างบ่ได้อะหยังสักอย่าง เฮาต้องจ้วยเหลือตั๋วเองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ณ วันนี้ขบวนเต็มไปหมด เอาศิลปะพื้นบ้านอย่างออกมาแสดง และคนเป๋นหมื่นๆ อยู่ถนน เศรษฐกิจชุมชนอย่างต่างๆ เนี่ยเฟื่องฟูขึ้นมาเนี่ย ได้รับการตอบสนองอย่างดีเนี่ย มันเป๋นความภาคภูมิใจ๋ตี้เฮาทำมา มันก็เกือบ 20 ปี๋เนาะ แต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันก็เหนื่อย และตรงเนี้ยมันเป๋นอัตลักษณ์ของแม่สะเรียง ตี้มันสวยงามทั้งเมือง ก๋านตักบาตรทั้งเมือง เฮาจะต้องบ่ลืมรากเหง้าของเฮา เฮาจะต้องคงไว้ แจกันเนี่ย ถ้ามันมีดอกเดียวมันบ่งาม เฮามีสามดอก เฮาพูดถึงว่าเฮามีพุทธ คริสต์ อิสลาม ซึ่งอยู่ร่วมกั๋นแบบสันติสุข แจกันเพื่อสันติสุข ตี้เฮาอยู่มากั๋นแบบดั้งเดิม เฮาบ่เกยเหยียดกั๋น เวลามีก๋านมีงานมีหยังเปิ้นก็จะไปมาหาสู่กั๋น แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกั๋น นักเรียนทุกรุ่นจะต้องผ่านมัสยิด นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนตี้ผมเฮียนแต่ก่อน จะต้องผ่านมัสยิด ต้องผ่านโบสถ์ ต้องผ่านวัด บ่ว่าคุณจะถือคริสต์ ถืออิสลาม ถือหยัง คุณต้องเข้าไปเรียนรู้เหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ร่วมกั๋น เฮียนตวยกั๋น ใหญ่มาตวยกั๋นตั้งแต่น้อยๆ ความแตกแยกหรือว่าความอาฆาตมาตร้าย หรือว่าเหตุร้ายอย่าง จะบ่มีตี้นี่เลย
คนเฮาเนี่ย ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น ยกแข้งขึ้น แถมข้างมันติดดินแม่นก่อ ติด กระโดดขึ้นไป มันตกมาคืนแม่นก่อ แม่น อันนี้ในทางตรงข้าม ถ้ายกขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ามีคนมาอุ้มเฮาเนี่ย เฮาป๊นดินก่อ ป๊น ในทางฟิสิกส์นะ เฮาป๊นดิน มีคนอุ้มเฮา เพราะฉะนั้นการตี้จะยก การตี้อย่างไรเนี่ย เฮาบ่ต้องไปยกตั๋วเก่า มันจะมีคนมายกเฮาเอง แล้วเฮาจะป๊นดิน ระยะนี้มันประมาณ 750 เมตร ไปถึงหัวปู้นนะ ถ้าเฮาเดินไปกลับเนี่ย มันก็กิโลครึ่ง ถ้าเดินสามรอบมัน 4 กิโลครึ่ง แล้วก็เดินอีกครึ่งกิโลก็ได้ 5 กิโล 5 กิโลนี่ประมาณ 1 ชั่วโมงต้นๆ 1 ชั่วโมงป๋าย
บ่ได้กวาดบ้านเช็ดบ้านซักผ้า หูผ้าห่ม